พี่น้องประชาชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจน นักเรียน ต้นกล้า มณีศักดิ์ศักดิ์สยามวิน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางคิดช่วยกันที่จะทำโครงการที่เป็นประโยชน์ ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับโครงการที่ดำเนินการอยู่ในระดับประเทศ ในปีนี้เราปลูก ถึง เจ็ดพัน
ภาพท่านด้วย แล้วก็จะมอบต้นไม้ให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ท่านที่สองครับ
ประกบมาเต็มมาสมัย ไม่อยากเข้ากล้องมันเดี๋ยวถอดหมวกมา ข่าวอะไรข่าวภูมิภาคครับป่ะ ช่วงข่าวภูมิภาคเนาะ ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ท่านครับเงยหน้าท่านนี้ครับขอบคุณครับ
อ๋อ ได้ยังอ่ะ หนุ่มชื่ออะไรมาดูแล เอามาใกล้ๆเปล่า ใกล้ๆ
เป็นหน้าที่ของต้นไม้
ได้มัด ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวโตได้รู้ว่า
น้ำ